นั่งแบบธรรมดามานานไม่รู้สึกอะไร แต่พอคุณแหม่มมานั่งสมาธิแบบกระตุ้นจักระ ปรากฏว่าคุณแหม่มอะรับรู้ได้ถึงพลังงานที่ไหลเวียนในร่างกายเลยนะ จริงๆนั่งสมาธิแบบธรรมดาก็สามารถรับรู้ได้แต่อาจจะใช้เวลานาน แต่การนั่งสมาธิแบบกระตุ้นจักระเนี่ยมันไว อย่างคุณแหม่มเนี่ย เดือนแรกที่นั่งเนี่ยคุณแหม่มรับรู้ได้ถึงพลังงานที่ฝ่ามืออะพลังงานแบบเวลาเรานั่งสมาธิถ้าของคุณแหม่มที่คุณแหม่มสอนลูกศิษย์นะคะ การนั่งสมาธิของคุณแหม่มเนี่ยก็จะแบบนั่งแบบหงายฝ่ามือขึ้นแบบนี้ ซึ่งเราส่วนใหญ่อะ ที่เรานั่งสมาธิอยู่เราจะนั่งแบบนี้ถูกไหมคะ ส่วนใหญ่จะนั่งแบบนี้ใช่ไหมถามว่าผิดไหมไม่ได้ผิดนะคะ นั่งแบบนี้ก็ได้แต่ว่าการนั่งสมาธิที่เอามือซ้อนกันแบบนี้เราจะวางอยู่ตรงตรงตักถูกไหมคะ ทีนี้ที่มือของเราเนี่ยมันจะมีกระแสไฟฟ้าอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอามือนั่งไว้เอาไว้ตรงตักอย่างเงี้ย กระแสไฟฟ้าที่ฝ่ามือเขาก็จะลอยขึ้นนะคะ มันก็จะทำให้ พลังงานในร่างกายอ่ะมันตื่นตัว การนั่งสมาธิที่คุณแหม่มสอนนะจะแบบจะนั่งแบบหงายมือแบบนี้นะคะ แบบบนเข่า ก็คือถ้าเรานั่งแบบนี้เราจะรับรู้ได้ถึงพลังงาน ถ้าเกิดว่าใครที่นั่งสมาธิแบบนี้อยู่นะคะ ลองนะคะคุณแหม่มอยากให้สัมผัส นั่งใหม่นะคะ ลองเปลี่ยนมานั่งแล้วเอามือมือหงายขึ้นแบบนี้ เพราะว่าวิธีการหงายมือขึ้นแบบนี้นะคะ จะเป็นวิธีการรับพลังจากจักรวาล แล้วคุณจะรู้สึกแบบว่ามันมีพลังงานวูบๆอ่ะ บางคนแบบว่ายิบยิบนะ ถ้านั่งแบบนี้จะไม่ค่อยรู้สึก แต่ถ้านั่งแบบนี้ของคุณหม่ำจะแบบรู้สึกเหมือนเป็นลูกๆเลย บางคนก็จะรู้สึกแบบยิบยิบยิบที่ฝ่ามือใครเคยมีอาการแบบนี้บ้างกดสองให้คุณหม่ำหน่อยค่ะ ที่คุณหม่ำสอนลูกศิษย์ในคอร์สนะเขาแบบว่าโอ้โหแบบสารพัดที่เขาจะแบบรับรู้ถึงพลังงานเลย แล้วก็บางทีนะคะ อย่างตัวคุณแหม่มเนี่ยนั่งสมาธิก็จะมีแบบพลังงานแบบว่าจากข้างล่างไหลขึ้นข้างบนน่ะนะคะ ทั้งหมดที่คุณแหม่มพูดเนี่ยจะเป็นเทคนิคการนั่งสมาธิกระตุ้นจักระคุณก็สามารถสัมผัสได้ทุกคนทำได้นะคะ และตาที่สามเนี่ยทุกคนมีนะคะ ทุกคนมีตาที่สามเพียงแต่ว่าคุณอาจจะยังไม่ได้ไปกระตุ้นมันนะคะ มันก็ยังไม่ได้ตื่นตัว ยังไม่ได้ถูกปลุกเอาพูดง่ายๆ ตาที่สามของทุกคนยังไม่ได้ถูกปลุก เพราะฉะนั้นพอมันยังไม่ได้ถูกปลุกเนี่ย มันก็ยังจะใช้งานไม่ได้